อเล็กซานเดอร์ อิซัค ดาวยิงฟอร์มแรงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดใจแบบชัดๆว่า แม้เฟอร์จิล ฟานไดค์จะเป็นกองหลังระดับท็อปแต่เจ้าตัวไม่เคยกลัวเลยสักนิดแถมยังสนุกทุกครั้งที่ได้ดวลกับลิเวอร์พูล อิซัคเตรียมลงสนามช่วยสาลิกาดงดวลกับหงส์แดงในศึกคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมนี้ ซึ่งหลายคนจับตามองว่าเขาจะสู้กับฟานไดค์ได้ดีแค่ไหน เจ้าตัวออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ผมขอย้ำเลยว่าผมไม่เคยกลัวใครทั้งนั้น ผมให้ความเคารพฟานไดค์และกองหลังลิเวอร์พูลทุกคนแต่สุดท้ายผมโฟกัสที่ตัวเอง ถ้าผมทำทุกอย่างถูกต้องและเล่นได้ตามแผนนั่นจะเป็นประโยชน์กับทีม อิซัคยังเสริมอีกว่า นี่ไม่ใช่แค่ผมเจอกับฟานไดค์แต่มันคือการที่นิวคาสเซิลต้องสู้กับลิเวอร์พูลทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเล่นเป็นทีมและผมจะพยายามใช้คุณภาพของตัวเองเพื่อช่วยทีมให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องการเจอกับหงส์แดงเจ้าตัวบอกว่า ผมสนุกทุกครั้งที่ดวลกับพวกเขาเพราะสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลไม่ได้ต่างจากเรามากนัก พวกเขาเพรสซิ่งสูง เล่นบอล direct ซึ่งเปิดโอกาสให้เรามีจังหวะสวนกลับเร็ว นั่นเป็นสไตล์ที่ผมชอบและผมมักทำได้ดีเวลาพบกับพวกเขา แฟนสาลิกาดงว่าไง นัดนี้อิซัคจะเป็นตัวแสบของหงส์แดงอีกหรือเปล่า แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ